การที่ละโว้ประดิษฐานศิวลึงค์ทองคำนะครับ อยู่กลางเมืองเนี่ยจะส่งผลหรือว่าส่ง Impact กับสังคมในภาพรวมของเราในช่วงเวลานั้น ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาพที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของบ้านเราในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ละโว้หรือว่าลพบุรีเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางอารยธรรมของดินแดนภาคกลาง แล้วก็ตัวเมืองละโว้เองเนี่ยก็มีอารยธรรมหลากหลายยุคสมัยนะ ตั้งแต่ทวารวดี ขอม สุโขทัย อยุธยา แล้วก็รัตนโกสินทร์ แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยบูชาศิวลึงค์ทองคำแล้วก็ยกศิวลึงค์ทองคำเนี่ยขึ้นเป็นศูนย์กลางเมือง คลิปนี้นะครับจะเล่าถึงศิวลึงค์ทองคำที่เคยประดิษฐานอยู่ที่กลางเมืองละโว้ อยู่บริเวณปราสาทที่ยกฐานสูงนะครับอยู่กลางเมือง เชื่อว่าปัจจุบันก็คือศาลพระกาฬ กลางเมืองของละโว้เนี่ยจะมีโบราณสถานอยู่หลายแห่ง ซึ่งแต่ละแห่งเนี่ยก็เคยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางเมืองในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน วัดนครโกษาเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์กลางเมืองในช่วงสมัยทวารวดีนะครับ ศาลพระกาฬอันนี้เป็นชื่อปัจจุบันนะ ในอดีตเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นชื่ออะไร อาจจะเคยเป็นศูนย์กลางในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 1 ปราสาทปรางสามยอดที่จริงต้องเรียกปราสาทนะ แต่ว่าคนปัจจุบันเรียกปรางสามยอด เป็นศูนย์กลางในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นศูนย์กลางในสมัยอยุธยาและก่อนหน้านั้น ซึ่งถ้าเกิดเรานึกตามแบบนี้นะ ก็จะเห็นความผันผวนทางการเมืองของละโว้เป็นอย่างยิ่ง ถ้าเรามองพิจารณาไปที่ศาลพระกาฬเนี่ยก็มีความผันผวนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าประดิษฐานพระกาฬก่อนหน้านั้นเป็นพระพุทธรูปใช่ไหมครับ แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นอีกก็จะเป็นศิวลึงค์ทองคำอาจารย์วรนัย พงศาชลากรนะครับ ศึกษาการขุดแต่งของกรมศิลป์ที่ศาลพระกาฬเนี่ยนะครับ แล้วก็แบ่งพัฒนาการของปราสาทที่นี่ในอดีตเนี่ยออกเป็นหลายช่วง ซึ่งผมขอสรุปแบบย่อๆเป็น 3 ช่วง ในช่วงแรกนะครับ ปราสาทหลังนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 สร้างให้เป็นปราสาทฐานสูงนะครับ เหมือนกับการจำลองเขาพระสุเมรุ แล้วก็เขาไกรลาสที่เป็นที่ประทับของพระศิวะ ในคราวที่พระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ขยายอำนาจจากอาณาจักรพระนครเขมรโบราณนะครับ มายังเมืองละโว้ ตามความที่ปรากฏอยู่ในจารึกโอเสม็ดในพ.ศ. 1557 ในจารึกนะครับยังกล่าวถึงการสถาปนาศิวลึงค์ทองคำขึ้นมาแทนรูปเคารพองค์เดิม เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีการอ่านจารึกเนี่ยนะครับก็ทราบแต่ว่าพระองค์เนี่ยขยายอำนาจเข้ามาแล้วก็น่าจะสร้างที่นี่ แต่ไม่ทราบว่าสร้างในบริบทไหนแล้วก็ประดิษฐานอะไร แต่พอหลังจากที่ได้อ่านจารึกหลักนี้แล้วนะครับก็ทำให้เราทราบว่าพระองค์ได้สถาปนาศิวลึงค์ทองคำแล้วก็สร้างในบริบทที่เป็นการยึดเมืองแล้วก็ปรับเปลี่ยนกลุ่มอำนาจเดิมแล้วก็วัฒนธรรมดั้งเดิมของผู้คนที่นี่ จะมองอีกมุมนึงเรียกว่าเป็นการทำลายเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่คล้ายกับองค์พระศิวะก็ว่าได้ อาจารย์วรนัยนะครับเห็นว่ามีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าปราสาทหลังนี้สร้างในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1อยู่ประมาณ 2-3 ข้อ ข้อแรกเนี่ยตัวฐานปราสาทเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นฐานศิลาแลงซ้อนชั้นแล้วก็ยกเกต เทียบได้กับที่ปราสาทสะดอกก๊อกธมซึ่งที่นั่นเนี่ยจะมีจารึกชัดเจนว่าสร้างแล้วเสร็จในต้นรัชกาลของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่2แต่ว่าปราสาทหลังนั้นเป็นปราสาทหลังใหญ่นะครับต้องใช้เวลาสร้างหลายปีเพราะฉะนั้นก็น่าจะสร้างตั้งแต่ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1แล้ว ประการที่2นะครับก็คือพบทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์เป็นศิลปะแบบบาปวนพบอยู่ที่นี่ ปัจจุบันนี้ก็จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติวังนารายณ์ ประการที่3ที่จริงในพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยก็มีการจัดแสดงนาคปักแล้วก็ทับหลังที่เป็นศิลปะบาปวนอยู่ด้วย ก็เป็นไปได้ว่านำมาจากที่นี่ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าศิวลึงค์ทองคำเคยประดิษฐานอยู่ที่ไหนนะครับก็ตอบว่าน่าจะอยู่ที่นี่เพราะว่ามีหลักฐานที่สอดรับกันในหลายๆเรื่อง ศิวลึงค์ทองคำนี้ปัจจุบันไม่พบแล้วนะครับแต่ว่าก็มีตัวอย่างที่เราเห็นได้ในพิพิธภัณฑ์ในประเทศกัมพูชา องค์ขนาดไม่ใหญ่ เข้าใจว่าที่นี่ก็น่าจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ส่วนภาพนี้นะครับจะเป็นแบบสันนิษฐานของปราสาทหลังนี้ในอดีต คาดว่าน่าจะเคยเป็นปราสาทหลังเดี่ยวที่มีมุกยื่นออกไปทั้ง4ทิศ โดยล้อกับการยกเกตที่ฐานนะครับทั้ง4ด้าน อาจารย์วรนัยยังตั้งข้อสังเกตว่าที่นี่อาจจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับจากศิวลึงเนี่ยเป็นการบูชาพระพุทธรูป ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7หรือไม่แน่ก็คืออาจจะเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็คือในปลายรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่1เพราะว่าพระองค์เองก็สนใจในพระพุทธศาสนานะครับ เห็นได้จากเมื่อคราวที่พระองค์สวรรคตเนี่ย ก็มีพระนามเป็น บรมนิพพานหรือว่าบรมนิวานพทะ และก็ไม่เคยปรากฏพระนามแบบนี้นะครับในบรรพกษัตริย์ก่อนหน้าพระองค์ ในช่วงที่2นะครับในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มีการสร้างปราสาทปรางสามยอดถัดไปทางด้านหลัง เข้าใจว่าในช่วงเวลานั้นน่าจะมีการบูรณะปราสาทหลังนี้ด้วย เห็นได้จากชิ้นส่วนของทวารบาลที่พบอยู่ที่นี่จากการขุดแต่งของกรมศิลป์ ในช่วงที่3นะครับหลังสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ละโว้หันมานับถือพุทธเถรวาทแล้วก็สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ตามคติการบูชาพระธาตุนะครับ ปราสาทหลังนี้น่าจะมีการบูรณะเพิ่มเติมในช่วงเวลานั้นด้วย เพราะว่าพบร่องรอยว่ามีการถมดินเพิ่ม แล้วก็มีชิ้นส่วนปูนปั้นที่พบจากการขุดแต่ง มีศิลปะที่ร่วมสมัยกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับเหมือนกับว่าปราสาทเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานก็มีการถล่มลงมา ทางทิศตะวันตกเพราะว่าชั้นดินที่เกิดจากการขุดแต่งเนี่ยจะเห็นร่องรอยของแรงที่กระจายเป็นแนวถล่มมาทางด้านทิศตะวันตก ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าปรางเนี่ยถล่มมาได้อย่างไร หลังจากนั้นเนี่ยน่าจะมีการปรับแก้แล้วก็บูรณะให้เป็นเทวสถานท้องถิ่นคือเป็นศาลพระกาฬในสมัยอยุธยา อาจจะเป็นในสมัยพระนารายณ์ มีการสร้างอาคารทางด้านบนแล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกหันหน้าเข้ามาในเมือง พระกาฬเนี่ยเป็นทวารบาลนะครับทวารบาลพระกาฬที่มักพบอยู่ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เข้าใจว่าคนท้องถิ่นเนี่ยก็บูชาพระกาฬเนี่ยเพื่อที่จะให้พ้นเคราะห์หรือว่าพ้นจากความตาย แต่ว่ารูปเคารพที่เราเห็นในศาลพระกาฬปัจจุบันนี้ถูกปรับแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับเฉพาะท่อนล่างที่เป็นทวารบาลเท่านั้นแต่ว่าส่วนองค์เนี่ยเป็นพระวิษณุแล้วก็ขนาดจะต่างกันด้วย ในขณะที่พระเศียรเนี่ย อาจารย์วรนัยก็มองว่าเป็นงานที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ละโว้เป็นเหมือนศูนย์กลางของอารยธรรมภาคกลาง การที่ละโว้ประดิษฐานศิวลึงค์ทองคำนะครับอยู่กลางเมืองเนี่ยจะส่งผลหรือว่าส่ง Impact กับสังคมในภาพรวมของเราในช่วงเวลานั้น ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาพที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของบ้านเราในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ในแบบเรียนที่พูดถึงทวารวดีขอมสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์ในช่วงยุคขอมเนี่ยเรายังไม่มีภาพชัดนะครับเป็นภาพกำกวม สมมติถ้าเรามาเห็นภาพว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 มีตัวอย่างของศิวลึงค์ทองคำที่อยู่กลางเมืองละโว้ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นศูนย์กลางของบ้านของเมือง ในช่วงเวลานั้น เรารู้สึกอย่างไร อย่างไรก็ดีนะครับอันนี้ไม่ใช่ข้อสรุปนะครับเป็นแค่ข้อคิดเห็นที่พยายามประติดประต่อจากหลักฐานเท่าที่มี ใครมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับก็แลกเปลี่ยนมาได้เป็นความตั้งใจของเสียงสะท้อนอดีตอยู่แล้วครับ